ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง GGZ Gamer Game Zone นะครับ วันนี้ Gamer Game Zone ผมเองก็จะมารีวิวปืนกระบอกนี้ฮะ ที่ลอยอยู่เตี้ยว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 อยู่นี่นะฮะ ชื่อนั่นก็คือ NA-45 Lycanthrope นะฮะ ปืนตัวนี้ก็จะเป็นปืนสไนเปอร์นะฮะ ตัวใหม่นะครับ ตัวใหม่ของเกม Call of Duty Mobile ที่เราสามารถที่จะยิงไปหาศัตรูแล้วเนี่ยนะฮะ มันจะเกิดเอฟเฟกต์ปฏิกิริยาที่แบบโอ้โห เอฟเฟกต์มันสุดยอดมากนะครับ หลายๆคนก็อยากจะรู้ว่า เฮ้ย การยิงเข้าไปหาศัตรูแล้วเนี่ย พอโดนศัตรูมันเป็นยังไงนะครับ อยากจะดูแล้วใช่ไหม ไปติดตามชมพร้อมๆกันเลย เอาละครับ ตอนนี้ผมก็เข้ามาสู่ในเกม แล้วก็จะต้องมาสุ่มเกมนะฮะ ว่าเราจะได้ด่านไหนนะครับ เดี๋ยวต้องรอการสุ่มเกมสักครู่นะฮะ เอาแล้ว นี่ เราได้ด่านนี้โห นะฮะ เดี๋ยวเราลองมาดูนะฮะว่าจะใช้สไนได้ไหม Hard Point ครับ มาด้วยกัน 5 ท่านนะฮะ มาด้วยกัน 5 ท่าน ผมจะใช้ สุ่ม สไน โอเคครับ ได้เหมือนกันครับ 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 โอ้โห ครับผม เรียบร้อย โอเคครับ เอาละ นี่ครับ โอ้โห โอ้ยโอ้ยนี่พวกเรา พวกเรา พวกเรา นี่ครับ นี่ครับ โอ้โห โอ้ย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 พลาดพลาด ตอนนี้ไม่พลาดแน่นอนครับ ไม่พลาดแน่นอนฮะ โอ้โห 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 ครับผม นี่แหละครับ โอ้โห อยู่ใกล้ๆแบบนี้ มันก็จะทำลาย โอ้ สุดยอดฮะ นี่เลยครับ 2 ฮะ รัศมีการทำลายล้างของมัน โอเคครับผม โอ้ น่าสนใจมาก ปืนนี้ น่าใช้มาก นะครับ โอเคครับ โอเคครับ โอ้ยกระสุนหมด กระสุนหมด กระสุนหมดแล้วทำไงดี โอเคครับ มีไหม โอเคครับผมปืนสั้นเอาปืนสั้นไปก่อน เอาปืนสั้นไปก่อน นี่เก็บปืนก็ปืนด้านอื่นได้ไหม โอเคครับผม โอ้ได้ปืนอะไรมาเนี่ย โอ้ย โอ้ โอ้ต้องใช้ปืนอื่นๆยิงแล้ว ใช้ปืนอื่นๆยิงแล้ว กระสุนหมดแล้ว กระสุนหมดแล้วนะทุกท่าน โอ้ นะ สุดท้ายก็โดนนะฮะ หลังจากที่เราเสียชีวิตแล้วนะฮะก็เราจะได้นะฮะเราจะได้เกิดใหม่มันก็จะมีบัตรเกิดใหม่แบบนี้ นะครับมีบัตรเกิดใหม่เสร็จปุ๊บเราก็จะได้ ปืนมาโดยอัตโนมัติ นี่ฮะ โอ้เอาเลยครับโอ้ อยู่ใกล้ๆกัน อยู่ใกล้กัน เนี่ยฮะ แต่อยู่ใกล้ๆกันก็โดนรัศมีแบบนี้ฮะ นี่ครับ อยู่ใกล้ๆกันก็ ต้องโดนรัศมีแบบนี้ครับ เนี่ยฮะเดี๋ยวนะครับ นี่ฮะโอ้ย เราก็โดนลวกเหมือนกัน เอาละครับ เดี๋ยวเรามีตั๋วเกิดใหม่ฮะ เดี๋ยว นี่ฮะ โอ้ย นี่ครับโดนนะฮะ โดนครับผม โดนครับผม โดนนะครับผมโอ้โหใกล้ๆเลยครับ โอ้นี่แหละฮะ นี่ฮะ นี่ครับผมโดนแบบนี้ โดนใกล้ๆแบบนี้เลยฮะโอ้ นี่เป็นไงล่ะ โอ้เดี๋ยว โดนฮะโดนครับ โดนฮะ โดนแบบนี้แล้วครับเราก็โดนครับ <laughs> เราก็โดนครับโอ้โดนลอยหลัง โดนลอยหลังครับผม โอ้โอ้โอ้ นี่อยู่ใกล้ๆศัตรูอยู่ใกล้ๆรัศมีการทำลายล้าง ก็เป็นแบบนี้ฮะ นี่ครับ จะหายวับไปกับตา เอาครับเอาศัตรู ยิงเราไม่ถูกใช่ไหม เรา นี่ครับนี่ฮะ นี่ครับผม โดนแบบนี้ครับ นี่ครับ ไม่เหลือฮะ เอาละครับ โอ้โอ้โอ้เขาก็ยิงเราเขายิงเราไม่ถูกใช่ไหม ยิงเราไม่ถูก นี่ครับโดนไปหนึ่งครับ โดนไปหนึ่งฮะ มาเลยครับ เอาละครับอยู่ใกล้ๆเลย โอ้ยดูใกล้ๆเลย โอ้ ชนะสุดท้ายก็ชนะ เรามาดูกันนะครับว่า เราจะได้คะแนนระยะ damage เท่าไหร่ Final Cam นะฮะเป็นของผมด้วย ยิงเลยฮะ โอ้ สุดยอดมาก โอ้ คะแนนที่ได้นั่นก็คือ มายัง นะ GGZ นะจอห์นนี่นะได้คะแนน damage 6,800 นะ10 คะแนน เนี่ยนะฮะ ก็นี่ก็คือการ รีวิวนะฮะปืน NA นะฮะ NA-45 นะฮะก็ ท่านไหนดูแล้วนะฮะถ้าชอบก็กรุณา กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ